สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ต้น เนยถั่วที่บ้านไร่วังพยอมได้เพาะด้วยเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้อะไรกัดกินหมดเลย ก็ได้ที่เจริญเติบโตแล้วก็สมบูรณ์นะคะ ก็ได้ทั้งหมด4ต้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นเนยถั่วที่เพาะเมล็ดนะคะ ถ้าจะปลูก ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 8-9 เดือนนะคะ เขาก็จะติดดอกนะคะสำหรับต้นเนยถั่วนะคะ อันนี้ก็ที่บ้านไร่วังพยอมได้ต้นแม่ เขามาต้นแรกนะคะ ก็ ปลูกไว้ประมาณ น่าจะประมาณ8 เดือนนะคะ เขาก็เริ่มติดดอกนะคะ ติดครั้งแรก ไม่ติดลูกนะคะ ติดครั้งที่2ถึงได้ติดลูกนะคะ ส่วนที่เอาเม็ดมาเพาะนี้ก็ น่าจะเป็นครั้งที่3นะคะ คือเขาติดลูกทั้งปีนะคะ แล้วก็กิน คุณต้อมบอกว่าให้เม็ดเขาเอามาเพาะก็ได้ ก็เลยทดลองมาเพาะนะคะ ก็ขึ้นแล้วนะคะ ใช้ระยะเวลา ประมาณ 20 วันนะคะ นี่ค่ะ ต้นก็จะได้ขึ้นมาถึง 6 ใบนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ สน3สีนะคะ ที่ขอโทษค่ะ สน7สีต้นโกสน7สีนะคะ นี่ค่ะดอก รากเขาออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมีใบ ออกยาวมาใหม่แล้วนะคะ จากที่บ้านพยอมได้ตัดใบเขาครึ่งใบนะคะ ปักไว้ทั้งหมดเลย9กระถาง9ถุงนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่5นะคะ เพราะว่า มี ลูกค้ามาเห็น สีของต้นแม่เขาสวยนะคะ เขาก็เลยขอแบ่งต้นเล็กไปนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่พยอมจะพาไปดูต้นแม่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น โกศลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเขาตากแดดนะคะ จะเป็นสีหลายๆสีนะคะ สวยมากๆนะคะ อันนี้ก็มีแดดส่องลำไรนะคะ นี่ค่ะ ก็จะสวยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มติดดอกนะคะ นี่ค่ะ บางคนจะบอกว่าโกศลมีดอกด้วยเหรอ มีนะคะ เพราะที่บ้านเราว่าที่บ้านไร่วังพยอมนี้ปลูกโกศลเยอะ แต่ก็ตายไปเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มาปักชำไว้ใหม่นะคะ ใส่ถุงดำเล็กๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้รากออกตรึมเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ถ้าเราตากแดดนะคะ แดดจัดๆนะคะ ใบเขาจะเป็นสีทองเลยนะคะ ส่วนอันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เอามาไว้ในร่มนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่า ตอนแรกว่าจะส่งให้ลูกค้า พอดีเลย ช่วงปีใหม่ แล้วก็ของเหลือน้อย ก็เลยบอกลูกค้าไปว่าหมด ก็คือว่าจะเอาไว้ปลูกเองนะคะ เพราะตอนนี้ก็หาไม่ได้ ต้นแม่พันธุ์เขาเสียตายไปแล้วนะคะ ก็เหลืออยู่เท่านี้เอง ส่วนต้นนี้ก็ต้นแม่พันธุ์เขาก็ ตายแล้วนะคะ ใบเขาสวยใบเขาใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลย ก็ ไปเจออีกครั้งหนึ่งก็เขาเหี่ยวแล้วก็ตัดมาหลายกิ่ง ก็ปักชำไว้ก็เหลือรอดมาแค่กิ่งเดียวนะคะ ก็ยังไม่ได้เอาลงดิน ก็ยังเก็บไว้ก่อน ส่วนอันนี้ก็ ปักชำไว้ก็ใบสวยนะคะ เดี๋ยวให้ว่างๆบ้านไร่วังพยอมก็ว่าจะเอาลงดินเลย นี่ค่ะสนเจ็ดสี อันนี้อยู่ในสวนคุณตานะคะ นี่ค่ะ อันนี้อยู่ในร่มนะคะ ป่าก็ยังถากถางไม่เสร็จนะคะ ก็ว่าจะมาตัดชำอีกนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านไร่วังพยอมมาตัด ยอดเขาไปนะคะ เขาก็แตกมาใหม่ได้อีก2กิ่งนะคะ ก็รอให้เขาโต แล้วเดี๋ยวก็จะมาตัดเขาไว้ปักชำใหม่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเขาอยู่กลางแดดนะคะ เขาจะมีถึง7สีแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้อยู่ในร่มนะคะ เพราะว่าป่า ข้างบนนะคะ จะให้ดูนะคะว่าป่าข้างบนเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมืดไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะรกร้างแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู โกสน7สีและโกสนที่บ้านไร่วังพยอมได้ ตัดกิ่งปักชำไว้นะคะ ตอนนี้ก็รากเดินดีเป็นผลสำเร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ